No.
Happy Thanksgiving ค่ะทุกคน สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้าค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะพอที่จะทราบกันว่าวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยคือวันอะไรนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในประเทศอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเอจะเล่าให้ฟังนิดๆนึงนะคะว่าวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเป็นวันที่คนอเมริกันนะคะรำลึกขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ช่วยให้ผู้อพยพมาตั้งรกรากในประเทศสหรัฐอเมริกาในชุดแรกๆเลยนะคะ รอดชีวิตมาได้นะคะ โดยจะฉลองกันในวันพฤหัสที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนค่ะ โดยจะมีการอบไก่งวงนะคะ แล้วก็จะมีการเอาไส้ข้างในนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยขนมปังหั่นลูกเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เห็ดขึ้นช่ายฝรั่งหอมใหญ่ แล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะคะ ใส่ลงไปในตัวไก่แล้วก็อบนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีอาหารอื่นๆ อย่างเช่นพวกมันบดซอสแคนเบอรี่ หรือว่าอาหารที่แบบสามารถที่จะทำกินได้ในช่วงนั้นนะคะ วันนี้เรามารับประทานไก่งวงที่บ้านฝาแฝดของคุณสามีนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาถึงบ้านเขา เขาก็อบไก่งวงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีหน้าที่มากินอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการหั่นไก่งวงเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพอหั่นไก่งวงเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะจัดใส่จานนะคะ แล้วก็จะมีอาหารอื่นๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีทั้งขนมปัง ข้าวโพดนะคะ ซอสแคนเบอรี่ มันบดนะคะ ในระหว่างที่รออาหารอยู่ก็จะมีการนั่งดูกีฬาค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอเมริกันฟุตบอลนั่นเองค่ะ
Here.
แล้วไม่ต้องถามหาน้ำจิ้มนะทุกคน มีแค่ซอสเกรวี่ค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีรสชาติจัดจ้านเหมือนน้ำจิ้มไก่หรือว่าน้ำจิ้มแจ่วบ้านเราเลยนะคะ อาหารเขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน และเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นน้ำผลไม้ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปช่วยเขาจับนู่นนี่นั่นพอเป็นพิธีหน่อยแล้วกันนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ คือตัวที่ใช้สอดไส้ข้างในไก่งวงค่ะ หลังจากที่อบไก่งวงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวไส้เนี่ยมา มาอบอีกทีหนึ่งก็จะเป็นอาหารได้อีกจานหนึ่งเลยค่ะ อันนี้คือน้ำผลไม้ที่บอกนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องดื่มที่ใช้ดื่มในเทศกาลนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการรับประทานของหวานค่ะ ก็จะเป็นพวกพายต่างๆนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพายแอปเปิล พาย พายฟักทองนะคะ แล้วก็พีแคนพายค่ะ Happy Thanksgiving อีกรอบนึงนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ